ต้องเรียนกับพี่น้องประชาชน ให้ทราบว่า วันนี้ คนไทยป่วยมาก จำนวนผู้คนป่วยเยอะ แล้วก็ใช้ งบประมาณในการรักษาพยาบาล มาก ในส่วนของการดำเนินการต่างๆเหล่านั้นนะผมมองดูมันประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจของ ประเทศชาติด้วยที่ เราสูญเสียไปในประเด็นที่หนึ่งที่ผมได้เรียนแล้วว่าคนป่วยมาก มันมีอะไรบ้าง คนเป็นเบาหวานเนี่ยประมาณ 6.5 ล้านคน ความดันโลหิตสูง 14 ล้านคน โรคไต 1 ล้านคน มะเร็ง 440,000 คนปัญหาสุขภาพจิต 10 ล้านคน ถ้ารวมตัวเลขทั้งหมด เป็น จำนวนถึง 33 ล้านเคสหรือกรณีแต่จำนวนตัว บุคลากรหรือผู้คนมันอาจจะไม่ถึง 33 ล้านแต่ว่าคนหนึ่งอาจจะเป็นหลายโรคและประเด็นความสูญเสียนะคือ ตายเท่าไหร่ปีหนึ่งเนี่ย เป็นแล้วรักษา ดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้หายผลสุดท้ายก็ต้องเสียชีวิต ประมาณ 400,000 คน เรามาดูเรื่องของค่าใช้จ่ายของสปสช.สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ย 2560 เนี่ย สูงถึง 62,138 ล้านบาทก็เกือบ 50% คือ 48% นะครับที่สปสช.ดำเนินการอยู่สำหรับในปี 67 ที่ผ่านมา ใหม่ๆเนี่ยครับโรคเบาหวานใช้เงินไป 14,000 ล้านบาทแล้วก็ความดันโลหิตสูงเนี่ย 14,000 ล้านบาท 2 รายการนี้แล้วก็โรคไต 22,000 ล้านบาท รวม 3 กลุ่มนี้โดยประมาณคือ 50,000 ล้านบาท นี่คือการใช้จ่ายทางตรง ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เรามาดูความสูญเสียทางเศรษฐกิจนะครับ ต้นทุนทางเศรษฐกิจ กว่า 1.6 ล้านล้านต่อปี ค่ารักษาพยาบาลโดยตรงนะครับ ที่รวมทั้งผู้ป่วยอื่นไม่ใช่ผู้ป่วยในสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติด้วยนะฮะรวมทั้งผู้ป่วยอื่นด้วย รวมทั้งหมด 139,000 ล้านบาทนะครับในปี 2567 สูญเสียทางอ้อมและทางตรงรวมแล้ว 1.6 ล้านล้านบาทต่อปี แต่สิ่งนี้ผมเรียนว่ากระทรวงสาธารณสุขร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายทั้งหลาย จะออกมาดำเนินการในเรื่องของการรักษาพยาบาล ผู้ป่วย NCD และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ป่วย ที่เริ่มต้นจะป่วยนะครับเรามีอสม.เราจะใช้ กลไกของอสม.เข้ามาดำเนินการช่วยให้ผู้ป่วย เริ่มต้นนั้นหายจากการเจ็บไข้ได้ป่วย NCD ดีได้ด้วยกลไกของอสม.ซึ่งเราจะขับเคลื่อนในปีงบประมาณ 2568 นี้ครับ